ตรวจสอบผู้ป่วยนะคะ
โอ้ ตรงนี้รถตำรวจจอดด้วยเนาะ
เห็นกับว่าคุยคนเดียว
ว่าไงพี่
ญาติโทรแจ้งว่า
ว่าตรงไหนอ่ะ
พูดคนเดียว
เมื่อกี้ให้เขาแจ้งมาว่าเนี่ยเดินอยู่หน้าร้านค้าเนี่ย
ผู้หญิงผู้ชายอ่ะยังไม่รู้ผู้หญิงผู้ชายนะคะป่วย รู้เปล่า ตรงนี้ไม่มีอ่ะ ผู้หญิงผู้ชายอ่ะ
ใช่ครับ
คนนู้นเปล่า
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ใส่เสื้อสีขาวท้วมๆอะครับ
พยาบาลหรือเปล่าเห็นว่าเดินไปเรื่อยๆอ่ะ
แป๊บเดียวแหละครับ
แวบเดียวฮะ
เดินออกมาเพื่อผมก็ป้อยเขาเดินมา
อายุประมาณเท่าไหร่
61ครับ62
อ๋อ ยังไม่เจอเลยนะคะไม่รู้เดินหายไปไหน แกเป็นผู้ป่วยหลงๆลืมๆอะคล้ายๆจิตเวชอะ ผู้นั่งพูดคนเดียว กำลังออก ตามหาอยู่พร้อมรถพยาบาล
โอ้ยใส่เสื้อขาวอ่ะ เจ๊ลองถามร้านค้านะ
ยังไม่เจอนะคะ เขาบอกเสื้อขาว ท้วมๆอายุประมาณ61 ปีผู้ชาย ขี่วนหาอยู่ ทั้งตำรวจ <laughs> ทั้งตำรวจทั้งรถพยาบาล ทั้งเคลื่อนที่เร็วออกตามหานะยังไม่เจอ ญาติบอกเพิ่มแป๊บเดียว ก็ไม่น่าเดินไวนะพูดถึงนะ ไม่น่าเดินไวขนาดนี้หรอก ไปข้างหลังหรือเปล่าเดี๋ยวเราลองไปตรวจสอบข้างหลังดูนะคะ เส้นทางรถไฟ ไม่ไปแล้ว เราไม่รู้ว่าเขาอยู่ใน ภาวะซึมเศร้าเปล่านะ บางคนก็ ซึมเศร้า บางคนก็เป็นอัลไซเมอร์ อัลไซเมอร์เกิดจากอะไร เดี๋ยวเราแป๊บ สอง
ไปมาไหม
ยังกำลังวน เส้นหลังอยู่
ผมเส้นหลัก ยังไม่เจอ ที่อะไรจะก่อน ป่วยจิตเวชครับ
ยังไม่เจอนะจ๊ะเพื่อน
แถวหน้าปากซอยร้าน ค้าข้างโตโยต้าครับ เดี๋ยวไปวัด
เส้นหลังก็ไม่มีนะคะ หายไปแล้ว โบกรถขึ้นรถไปแล้วมั้ง <laughs> แค่นี้ก่อนนะคะหา คนป่วยไม่เจอแล้วหาเจอแล้วเดี๋ยวมาให้ ทำคลิปให้ดูใหม่ <laughs>